นี่คือ 35,000 ปีก่อนคริสตกาล ในโลกที่ยังป่าเถื่อนและไม่มีผู้เยี่ยมกราย สถานที่ซึ่งบรรพบุรุษมนุษย์กลุ่มแรกอาศัยอยู่คือที่นี่
หวัดดีปิแอร์
หวัดดีปีแอ
ป้าป้าป้า
โอ้สวัสดีสวัสดี สวัสดีปีแอ
หวัดดีปีแอ
หวัดดีปีแอ
อ้าวหวัดดีปีแอไปไหนมา
ไปบ้านปีแอมา
อ๋อข้าก็จะไปบ้านปีแอเหมือนกัน
เดี๋ยว รู้จักเมียตู้ไหม
รู้จักจ้า
หนังสวยปะ
สวยสยอง
รู้สึกเหมือนตูเลยมาขานชื่อกันก่อน เดี๋ยว
มาจ้า
เดี๋ยว
มาจ้า
เดี๋ยว
มาจ้า
หวัดดีปีแอ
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 โดดแถวตอนเช้าอีกแล้ว เดี๋ยว
มาจ้า
เดี๋ยว
มาจ้า
คนชื่อแก่ทั้งนั้น เจ้าปีแอก็เหมือนกันเจ้าปีแอโดดล้มมากับปีแอแล้วจะไปตามหาเจ้าปีแอได้ที่ไหน
ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร